ลูรักทั้งหลาย <c oughs> สำหรับตอนนี้ <c oughs> พ่อจะขอพักเรื่ง <c oughs> องขบวนเจ้าพรมสักครู่หนึ่งจะมาเล่าประวัติผู้แทนตัวอย่างเือผู้แทนที่ดีเนี่ยเขามีมาในการก่อนเวลานั้นรู้สึกว่าปริญญามีน้อยคนที่จะได้ปริญญาในประเทศไทยรัญญาตรีก็มีน้อย ้วการสําเร็จการจากตามประเทศก็มีน้อยแต่ปรากฏว่าผู้แทนรุ่นแรกๆเขาเป็นผู้แทนที่ดีมากใช้วาจาก็ไม่สามหาวไม่สมรากไม่ด่ากันเวลาเลือกผู้แทนเขาก็ไม่โจมตีคนนน้นเขาไม่โจมตีคนนี้น ยี่งได้คนดีเข้าไปมากแล้วก็คนแต่ละคนที่เข้าไปเป็นผู้แทนรัศดรเวลานั้นมีบทเฉพาะการสำหรับรัฐธรรมนูนเพื่อเป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองใหม่ๆว่าฝ่ายคณะราษจ,จะต้องยึดอำนาจในการปกครองชั่วคราวระยะสิบปี <c oughs> เพราะว่าการศึกษาขบรรดาประชาชนยังไม่ดี ความจริงพ่อก็เห็นด้วยถึงแม้ว่าเวลานี้ก็เหมือนกันถึงแม้ว่าจะมีปริยากันเกลื่อนพ่อก็ยังคิดว่าการศึกษาของประชาชนยังไม่ดีเหมือนกันเพราะการศึกษานี่ต้องใช้สามอย่างควบกันหนึ่งสัญญาความจำจำจากตำรา สองมีปัญญาในการใช้หลักวิชาความรู้ให้เหมาะสมกับภูมิประเทศและการลัสมัสามความสาม,มารถและวก็การเข้าถึงประชาชนมีจิตใจ,ใจเสียสละน่าจะเป็นสีควรจะเป็นสีว่าการเข้ามาบริหารประเทศจะเป็นผู้แทนรัศดอนคดี จะเป็นรัฐบาลก็ดีจะเป็นข้าราชการก็กดีทุกคนคนประเภทนี้ต้องทํางานเพื่อชาติไม่ช้ทำทํำทางานเพื่อส่วนตนแล้วก็ไม่มีการใช้จ่ายสุรุยสุร่ายไม่เกินพอดีเพราะนั้นว่าเวลานี้การศึกษาถึงแม้ว่าจะมีปริญญามากพ่อก็ว่าอย่างไม่ดี มันมีแต่เพียงว่าการศึกษาหาความรู้ใช้สัญญาจำเข้ามาเท่านั้นปริญญาก็คือกระดาษแผ่นหนึง่งราคาไม่กี่สลึงแต่ว่าปัญญาที่โลกรักปัญญากับการเสียสละความสามารถของคนหายยากนี่เราต้องการเช่นนี้แต่ความจริงเราจะเคยเห็น ถ้าเขาพูว่าเคยเป็นครูจะมีครูหลายคนที่ไม่มีวุฒิสูงแต่มีความสามารถดีอันนี้อาศัยประสบการณ์สำหรับผู้แทนแนัสรนนท์กัเหมอนกันคนที่จะเป็นผู้แทนที่ดีเนี่ยเขาต้องเป็นผู้แทนบุคคลมาก่อนก่อนที่จะเลือกเพื่อนหนึ่งสนใจกับความเป็นสุขเป็นทุกข์ของบรรดาประชาชน รายการที่สองมีความอบอ้อมอารีรายการที่สามเมื่อเพื่อนเป็นทุกคนไทยทุกคนเป็นทุกเป็นทุกโดยสหาทางจะช่วยก่อนก่อนที่เป็นผู้แทน <c oughs> แล้วก็ราการที่สีไม่มีความทะเยอทะยานอยากจะเป็นนักฝ่ายบริหาร <c oughs> อยากจะเป็นนายกอยากจะเป็นรัฐมนตรีอยากจะเป็นรัฐบาล ใน่พูดว่าถ้าข้าพเจ้า้เป็นรัฐบาลขา้าพเจะทําอย่างนั้นขา้าพเจะทําอย่างนี้ก็ล,ลองถามเขาดูว่าถ้าเขาเป็นรัฐบาลเขาจะต้องการเงินเดือนมากกว่าผู้แทนไหมถ้าเขาไม่ต้องการเลยก็ดีอยู่นิดหนึ่งแต่ระวังเงินเดือนของรัฐบาลไม่มีความสําคัญสําคัญเงินที่ไม่ใช่เงินเดือน คนที่เป็นรัฐบาลถ้าหาว่าเขาเห็นว่าเงินเดือนสําคัญก็อย่างดีแต่ก็เห็นว่าเงินเดือนไม่สําคัญเขามีเห็นความสาคัญเงินที่ไม่ใช่เงินเดือนในประเทศชาติพังแล้วก็บริการต่อไปก็ต้องมีมันสมองสูงเห็นทุกคนงรัศดรเป็นทุกของตน ไม่ใช่รัศดรนอนหนาวถูกรุกรานด้วยการต่างๆแต่คนที่เป็นรัฐบาลกันนอนเฉยสบายนี่ว่าฉันทําทองไม่รูอร้อนใครจะรุกรานใครจะดา่าใครจะว่าจะชุมนุมรายการที่ไหนรัฐบาลก็กทําเฉยกฎหมายของบ้านเมืองรัฐบาลเห็นไม่มีความหมายนี่เรียกว่าทรัพย์สิขนของรัฐบาลของรัฐ จะชีพหายไว้ว่ายังไงก็ช่างใครจะเผาใครจะพังใครทําลายใครที่ไหนก็ช่างคนที่เป็นรัฐบาลทําเฉยแต่ว่าพอใครใครจมาแตะรั้วข้างบ้านโกรธคนประเภทนี้ถ้าอาดีตประวัติมีก็จะเลือกเข้าไปเลยเลือกเข้าไปไม่ชาประเทศชาติก็พังก็สลายตัว อีบริการหนึ่งคนที่ดีแต่พูดชอบด่าคนนั้นชอบว่าคนนี้ชอบกันแดนกันไหนคนนั่นชอบกันแดนกันไหนคนนี้คนประเภทนี้ยังเป็นว่าคนวาจาเสียคือเป็นวาจาส่อเสียดแล้วก็ทําลายบุคคลอื่นคนประเภทนี้จงอย่าเลือกเข้าไปเป็นผู้แทนนักสนทเข้าไปก็ไปสร้างความวุ่นวายในสภา จะยกตัวอย่างบุคคลสักคนหนึ่งในจำนวนคนเกือบร้อยเปอร์เซนในสมัยนั้นเขาเป็นคนดีแล้วพ่อจะเอานำมาพูดทุกคนมันไม่ไหวตัวอย่างคนหนึ่งก็นั่นคือนายสว่างสนิทพันธ์ผู้แทนนักสดจังหวัดสุพรรณบุรีคนนี้เป็นผู้แทนน,นักสดรเต็มร้อยเปอร์เซน เมื่อเป็นผู้แทนรัศดรแล้วมีอย่ว่าสมัยนั้นถ้าผู้แทนคนไหนดีเขาก็คัดเข้าไปเป็นคณะรัฐบาลเหมือนกันไม่ใช่ว่าคณะราษฎรคณะผู้ก่อการล้มล้างรัฐบาลราชาธิปไตยเมื่อเป็นประชาธิปไตยแต่ว่าถือว่าที่เรียกกันว่าเป็นผด็จกกรจะต้องครองอำนาจอยู่สิบปีตามบทเฉพาะการ ไม่ใช่ว่าเขาจะเอาแต่เฉพาะพวกเขาเขาก็เลือกผู้แทนที่มีความสามารถอย่างคุณคงฤทธิศึกษาก่อนเนี่ยเคยเป็นศึกษาอำเภอเป็นข้าราชการชั้นจตวาเขาก็เลือกเอาเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคนนี้ทำงานได้ดีมากเป็นรัฐมนตรีอยู่หลายทำไห ยังกับคุณอะไรล่ะพ่อก็น,นึกเชื่อไม่ออกแต่นคนนี้เป็นประหลัดอำเภอก็เป็นประหลัดอำเภอรตรีที่มจะเป็นตรีจตวาไม่ทราบพ,พอพอนึกถึงแม่ชื่อคุณราชวัตรคุณสมาหานิตรคดี คุณสมาหานิติคดีคนนี้เป็นประลาดอำเภอชั้นจัตว,วาเหมือนกันแต่ปรากฏว่ามีโอกาสเข้าไปเป็นรัฐมนตรีว่าการช่วยมาททยอยู่หลายสมัยนี่ยกแต่เพียงตัวอย่างว่าคนสมัยนั้นเขาไม่ได้ปริญญาถึงแม้ว่าเขาจะมีบทเฉพาะการไฟคณะราษฎร หรือว่าผู้ก่อการลบลางรัฐบาลสลาชาธิปไตยมาเป็นรัฐบาลถ้ามีบทเฉพาะการว่าเขาจะต้องคุมการบริหารประเทศไปสิปีแต่เขาก็ไม่ได้คุมโดยเฉพาะพวกเขาถ้าผู้แทนที่ดีเขาก็เอาเข้าไปเหมือนกันแล้วก็ทำงานได้ดีด้วยการพูดการโจมตีซึ่งกันและกันในสภาใช้าวาจาสามหาวก็ไม่มี การพูดแต่และคำที่ออกมารู้สึกว่าเป็นวาจาที่มีประโยชน์พูดเพื่อชาติกันทุกคนสมัยนั้นไม่มีพรรคพรรคการเมืองเ,อเรื่องพรรคการเมืองนี่พ่อไม่ทราบว่าดีหรือไม่ดีพ่อไม่ทราบแต่เวลานั้นไม่มีพรรคต่างคนต่างใช้ความคิดความเห็นเปอิสระเพราะว่านั่นมันเป็นประชาธิปไตยแท้ ถ้าเข้าไปในรูปของพรรคการเมืองก็ยั่องอยู่นานในของพรรคเคยมีผู้แทนหลายคนเอามานั่งบนว่าความคิดเห็นของเราเป็นอย่างนี้จะแสดงออกก็ไม่ได้ต้องสุดแล้วแต่คนหน้าพรรคเขาจะพูดแบบไหนจะเอาแบบไหนแน้นพวพ่อก็คิดว่าคนหน้าพรรคนี่ไม่ใช่พระอรหรันยังมีความรักในเพศจะมีความโลภจะมีความโกรธจะมีความหลง ก็เห็นพักอยู่พักหนึ่งสมัยที่พักประชาธิปัตย์ที่คุณคงเป็นนายกรัฐมนตรีเรีวยกว่าหลวงโกวิทย์ไฟวงตอนนั้นดีแต่ว่าตอนนี้พรรคประชาธิปัตย์เขาใช้จะปัดไปปัดมาซะแล้วมาตอนหลังหลังจากที่คุณคงตายไปแล้วแต่พ่อก็ไม่ได้ว,ว่าเขาเลวแต่ว่าความมั่นคงไม่เหมือนสมัยนั้น สมัยนั้นคุณคงเวลาที่คนที่เข้าไปเป็นสมาชิกร่วมด้วยเป็นเป็นคณะในพักพ่อเคยได้ฟังคำแนะนำของแกเคยนั่งฟังก็ดูว่ากายเทศนเองเนี่ยให้ละความโลภความโกรธความหลงละการเห็นแกตัวทั้งหมดให้ทำกวนเพื่อชาตินี่ขนหน้านพักก็เป็นอย่างนั้น เป็นอันว่าสําหรับในสวัสนิทพันธ์มีเรื่องจะเล่าฟังเวลาที่แกหาเสียงก็ใช้เงินไม่มาก <c oughs> เป็น,น่าวชัคนสองสามคนเป็นเพื่อนเดินเข้าไปถึงประชาชนทางบ้านเดินหาเสียงได้ความจริงใครก็ไม่รู้ว่าก็จดีหรือไม่ดีเหมือนกันแต่คนไทยเราก็มีนิสัยอยู่อย่างหนึ่ง ถ้าเขายกมือไหว้แล้วยิ้มแลว้วก็บวตดีแต่ว่านายสวัสด์สนิทภัยคนนี้เดินเข้าไปหาเสียงไปขอร้องไปขอเสียงเองถึงบ้านตามปกติเปทนายท่าน,น,า,ยา,น,นายสมัยนั้นก็ารู้สึกว่าใหญ่โตมากมีคนกลัวถือว่าเขารู้กฎหมายแต่ว่าท่านนายเข้าไปถึงบ้านยกมือไหว้ด่าไม่ว่าใครตอนนี้มันเป็นการชนะกำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วการหาเสียงก็ไม่โจมตีบอกคนอื่นก็บอกว่าถ้าเห็นสมงคนว่าผมดีก็เลือกผมนะครับแต่หาว่ายังจะเห็นว่าคนอื่นดีจะเลือกคนอื่นก็ไม่เป็นไรผมมานี่ผมมาขอร้องท่านมาตั้งใจยังมาเป็นผู้แทนของท่านการทําแบบนี้ใช้ทุนไม่มากขยายเสียงก็ไม่มีเดินหาเสียงก็จริงๆ ในที่สุดบรรดาประชาชนชาวจังหวัดสุพรรณบุรีก็ลองเสียงคิดว่าเจ้าผู้แทนคนนี้หรือว่าเจ้าสนายคนนี้ทำตนมันยาจกมาขอถึงบ้านก็ลองให้มันดูมดารอุศาสตร์เดินไปเดินมาแบบนี้นก็ลองให้ดูมาดูแล้วก็มีผลเป็นว่าในสมัยนั้นถ้าใครพูดมาก เขาไม่ให้เป็นรัฐมนตรีหรือว่าใครพูดมากเขาไม่ให้เป็นเลขานุก,การของรัฐมนตรีบรรดาลูกรักของพ่อทั้งหลายย่ยเหลือตำแหน่งรัฐมนตรีก็ดีตำแหน่งเลขานุก,การของรัฐมนตรีก็ดีเป็นตำแหน่งถ้าคิดจะโกงก็คือได้เงินมากนี่ต่อมาในสว่างกระหาเสียงแบบนั้นเข้ามาแล้ว อะไรได้เขตจังหวัดของแกถ้ามันไม่ดีแกก็ตั้งกระทูถ่ถามรัฐบาลและแกก็เป็นคนเอาจริงเอาจังพูดกันง่ายๆว่ารัฐบาลไม่จะเกลียดปากในสว่างแต่ว่าเขาไม่ได้ดา่าโวยๆเขาไม่ได้โจมตีตรงเลยเขาพูดประกอบประเดที่ผลพูดแบบทนายโพด ใครคนรัศดรฟังเสียงรัตนสว่างพูดในสนภาก็ชอบใจนั่นจุดหนึ่งได้มาเมื่อสมัยเมื่อเลือกจับได้เป็นผู้แทนรัศดรแล้วรัตนสว่างก็ไม่ได้เงียบหายไปเดินทางไปเยี่ยมบรรดาประชาชนอย่างหลายที่เลือกเข้าไปเขาเขาไปขอบคุณถึงบ้านอีกวาระหนึ่งไปทุกบ้านในเขตจังหวัดสุพรรณบุรีทั้งหมด แล้วก็ไปก็ไหวยกมือลกยกหมอบรบับหมอบรบับกลับ,บไหวตามเดิมเพราะว่าถ้ามีโทระอะไรแล้วก็ไปหาผมที่จังหวัดแต่ครับผมตั้งสำนักงานไว้ <c oughs> เวลาผมไม่อยู่ไม่เป็นไรมีน้องชายผมคือในแสวสนิพันธ์เป็นน้องชายคอยต้อนรับอยู่ที่สำนักงานที่จังหวัดแต่การที่จะเยี่ยมจะเยือนเนี่ยคนท่านจังหวัดเป็นลายว่านจากการประชมุมผมขอมาเยี่ยมครั้งเดียวนะครับ ถ้ามีเรื่องอะไรไปหาผมที่สำนักงานในเวลาที่เราสดอนไปหาเขาที่สำนักงานเขาอยู่หรือไม่อยู่น้องชายอยู่ก็รับรองดีเป็นกันเองเพ่อก็มานั่งคิดว่าเงินเดือนในสว่าสมัยนัเงินเดือนสี่ร้อยบาทคงไม่พอใช้แน่แต่ค่าของเงินมันสูงถ้าเกิดอาศัยชีวิตทนาย ถ้าบังเอิญรัศดรถ้าวิจารณาแล้วถ้าถูกฟ้องเห็นว่าคดีนี้มันไม่มีความผิดก็ว่าความฟรีการว่าความให้รัศดรน,นั้นฟรีใชจริงๆแต่ต้องพิจารณาก่อนถ้าผิดและถูกถ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนจะเป็นถ้อยร้อยความกันในเขตจังหวัดสุพรรณบุรี ถ้าแกรู้เข้ามัจะไปหาก่อนหาทางไกลเกลีย่ยให้ตกลงกันเองชี้เหตุชี้ผลว่าการเป็นความเป็นท่อยเลยือความกันมันเสียหายมากกว่าโทัวจะสุกก็งามไม่บางทีคนชนะก็หมดตัวนี่แกอยากคดีซะเยอะชี้เหตุชี้ผลเอาไปนอนที่บ้านเป็นน้อยคุยกันทั้งโจทย์ทั้งจำเลยอย่างนี้ไม่ต้องว่าคดีเสียก็เยอะ มีเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งที่พ่อจะนำมาโพสก็เป็นเรื่องน่าคิดสมัยนั้นท่านจอมพลปอพิบูลสงครามและที่เรียกกันว่าหลวงพิบูลสงครามเป็นนายกรถถัฐธรรมนตรีมีจุดอยูจจ่จุดหนึ่งที่มันไม่ใช่กฎหมายแต่ว่าสมัยนั่นก็ถือว่าเชื่อพ้นนำชาติพ้นภยัย แต่ความจริงท่านจมพลปอท่านก็บ,บอกว่าไอการให้ทําอย่างนั้นเพื่อให้คนอใจ,จมารวมจุดกันอยู่ที่จุดจุดเดียวแต่ผู้นําก็ไม่ได้สแสดงออกขึ้นนายกกับเราผู้นำนายกก็ไม่ได้สแสดงความคิดเห็นแต่ผู้เดียวก็ต้องอาศัยการรักษาหรือคณะรัฐมนตรีอาศัยสภาเหมือนกัน แต่ว่าเป็นการสร้างกำจุดกำลังใจให้มารวมอยู่จุดเดียวมาสะดวกกับการบริหารประเทศะสะดวกกับการก้าวหน้าสำหรับท่านจอพลปอน,นี่ก็น่าสรรเสริญเป็นคนที่มีระเบียบวินัยแล้วก็แนะนำให้ทำสวนครัวเลี้ยงสัตว์ถ้าประเพณีนี้ตาของท่านไม่เลิกไม่ล้มไปมันจะทุนค่าใช้จ่ายไปเยอะพลิก ครกหนึ่งเวลานี้หนึ่งบาทแล้วก็กินไม่ได้ราคามันมากกว่าถ้าทุกบ้านมีสวนครัวคนเล็กๆในน้อยเลี้ยงสัต,ต,สตว์เลี้ยงหมูบ้านละสองตัวเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไอ้เป็ดไอ้ไก่นี่ก็กินไข่ได้นี่พ่อพูดถึงเรื่องของบ้านเมืองนะไม่ใชู่ดหนึ่งของพระแต่ว่าท่านจอมพลปอก็มีอะไรอยู่อย่างหนึ่งที่น่ายคิด เวลาที่ท่านรับประทานอาหารกลางวันถ้ามีเพื่อนมาบอกว่ารัศดรต้องการอย่างนั้นรัศดรต้องการอย่างนี้ท่านก็จดจดแล้วท่านก็นาไปพิจารณาว่าไม่ควรหรือไม่ควรถ้าเห็งควรไม่ช้าอาจจะเป็นพระราชกิษดีกาหรือพระราชบัญญัติออกมาให้ผู้แทนรัศดรพิจารณาอีกทีหนึ่งถ้ามีการรีบด่วนระหว่างนั้นเป็นสว่างสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง ก็มีจุดหนึ่งที่เรียกว่ารัฐนิยมคาว่ารัฐนิยมหมายว่ารัฐนิยมไอรัฐน์เป็นแปลว่าแหว,วนแขวนก็ไม่มีไม่เป็นพระราชบัญญัติไม่เป็นไม่มีไม่เป็น,ปน,ปน,ปนพระราชกิตตีการัรฐนิยมนี่พอจาไม่ได้ว่ามีเจ็ดหรือแปดข้ออย่างใส่หมวกสวมรองเท้าห้ามกินมากอะไรก็ตามทำเรื่องดัราวอันนี้ก็ทรมานทรมานไม่กัน แล้วมีข้อหนึ่งที่ในสว่างต้องเป็น่าเป็นเสียงกรรสศดรอ,อย่างหนักคือแพรที่จอดในลำน้ำทั้งหมดเห็นว่าเป็นการเกะกะพื้นที่การสัญจรในลำน้ำไม่สะดวกให้ทุกคนย้าของแพรยกขึ้นไปบนบกภายในยักกี่เดือนก็นไม่ทราบอาจจะเป็นเดือนสองเดือนสามเดือนก็นไม่ทราบไปยกขึ้นบกทั้งหมด ถ้าลูกของพ่อถ้าไม่ใช่เจ้าของแพรก็คงจะไม่หนักใจถ้าลูกเป็นเด้าของบ้านเจ้กของแพรจะรู้สึกว่าหนักใจไอ้การยกแพรขึ้นบ้านนน่หนึ่งต้องหาสถานที่ที่จะปลูกบ้านถ้าหาไม่ได้เขาอยาราคาค่าเช่าแบงกแพงมันก็ต้องให้เขาต้องเสียเงินเสียทอง และเดการที่สองการรื้อถอยขึ้นไปไม่ใช่ของเล็กเป็นของใหญ่เพราะว่าเด็การจังหวัดสุพรรณเวลานั้นมีนามวโลอัดอัตไลขม,มิทราพ์อัธวิจิตและอัตไลขมิทราพย์มีนามวโลอัยก็ออบประกาศตามที่รัฐบาลสัง่งว่าท่านบนนี้ก็เป็นคนดีมากเหมือนกัน แต่เป็นไม้เบื่อไม่เมากับพู่แทนสันดอนในเรื่องของการงานแต่เรื่องของส่วนตัวท่านกขาชอบกันนี่เขาต้องทําอย่างนี้นะคนอย่างนี้ที่ดีแต่เรื่องส่วนตัวในกินเหล้าเด็กกันก็ได้คุยกันอย่างเป็นปกติแต่เรื่องของทางการนิรต้สึกว่าสองคนไม่ถูกกันที่ไม่ถูกก็ไม่ถูกได้เหตุผล คุณล้วงอัดออกนังสือแรยกาศให้แพรในลำน้ำทั้งหมดยกขึ้นมันบกน่าเสีนดอนก็เดือดร้อนสตางมันหายยากโลกรักจะกินเข้าไปในสมัยสงครามผ้าผ่อนก็ไม่คม่อยจะมีในเมื่อรัฐบาลมาเล่นแบบนี้เขาก็พังกันเวลานั้นไอ้คนผ้านุ่งก็ไม่ค่อยจะมี บางทีนุ่มผ้าขาดหน้าขาดหลังเวลาคุยกันไม่กล้าหันหน้าก็หากันเพราะผ้าม่นขาดในตามมันนอกในชีวิตของคนในในสมัยสงครามนั้นมัมนะมน่าลำเค็นจริงๆไปอน,นบาทและสันดอนก็ไปหาหนัทสว่างว่าทำยังไงท่านท่านผู้แทนท่านผู้แทนต้องช่วยผมด้วยนะผมไม่มีเงิน จะกินเข้าไปมันก็ไม่ค่อยจะมีอยู่แล้วไอ้ของก็แพงข้าวกับปันในกรุงเทพนี่ก็ปันส่วนข้าวกันกินเวลานี้ภาพผ่อนทอนสบายมันก็ไม่มีถ้าท่านบุษย์แทนจะทำไงเขาะใา้ยกขึ้นแพรขึ้นแล้วผมไม่มีเงินท่านบุษยแทนก็ถามว่าเขาสั่งมากี่เดือนนี่พ่อก็จําไม่ได้ อาจจะต้องยกภายในหนึ่งเดือนหรืสองเดือนหรือสามเดือนถ้าไม่งั้นจะต้องถูกปรับแต่ถูกจองถูกจําแล้วก็ว่ากันไปเถอะเป็นรัฐนิยมหมายความว่ารัฐนิยมหมายความรัฐบาลชอบใครขัดใจรัฐบาลไม่ได้ก็แล้วกันเพราะเชื่อผู้นําชาติพ้นภยัยมาตอนนี้ที่นายสว่างก็มาพิจรารณารัฐนิยมที่เขาออกมา เห็นว่ารัฐนิยมนี้ไม่ใช่พระราชบัญญัติแล้วก็รัฐนิยมไม่ใช่ไม่ใช่พระราชกฤษฎีกาไม่มีอำนาจบังคับศาลไม่สามารถจะลงโทษบคุคคลพกฝ่าฝืนรัฐนิยมได้เพราะไม่มีความผิดตามพระราชบัญญัติหรือพระราชกฤษฎีกาเอาคนแล้วเป็นนั้นว่าในสว่างสนิทพัน์ยังบอกกับราษดรบอกว่าเอางี้ก็แล้วกัน ไอรัธนยมนี่ลงโทษคนไม่ได้แต่พวกพ่อแม่พี่น้องท่านหลานนี่ไปขอร้องกับผู้ว่าราชการจังหวัดว่าขอยืดระยะเวลาต่อไปอีกแปดเดือนจากกำหนดเดิมกำหนดเดิมก็อาจจะให้หนึ่งเดือนหรืนสองเดือนหรือสามเดือนนี่พ่อไม่ทราบแต่ว่าขอยืดเวลาให้ยาวออกไปจากเก่าอีกแปดเดือน ถ้าถึงาาระยะแปดเดือนถ้ามีเงินก็จะยกขึ้นถ้ายังหาเงินไม่ได้ก็ยังยกไม่ได้อาจจะต้องขอระยะให้ยาวต่อไปอีกดูนี่เป็นวิธีการนี่ผู้แทนแท้นะผู้แทนรัศดรจริงๆก็เป็นอันว่ารัศดรทุกคนก็ไปแจ้งกับผู้ว่ารการจังหวัด อ่านผู้ว่าราชการยหวัดก็ไม่ได้นี่เป็นคําสั่งของท่านราชการนี่ท่านก็เป็นคนเคร่งครัดตามระเบียบวินัยดีไม่ใช่ราชการว่าอย่างนี้กูก็ว่าไปอย่างงน้นจะไอเองินแห้งแรงช่วยภาวะแห้งแรงช่วยมาจังหวัดจะ3สามสิบสี่สิบล้านบาทถ้าทำวันสองสามล้านหายไปหมดไองเงินน้ำท่วมก็เหมือนกันรัฐบาลทุ่มเทรัฐบาลห่วงประชาชนแต่ประชาชนไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ว่าใครตัวอย่างมันมีในบางกรณีที่มีมสมัยก่อนเขาเรือกินจอบกินเสียมกินหิงกินทรายแดนะโกงนั่งโกงกันเป็นอันว่าในเมื่อในสวาสนิพันธ์ไปแนะนําให้บรรดาประชาชนไปหาเพราะว่าแบบนั้นท่านพู้ว่าก็บอกไม่ได้ไม่ได้นี่เป็นคําสั่งของรัฐบาล ถ้าคุณไม่ทำคุณต้องมีความผิดปรับเท่านั้นลงโทษเท่านี้ไม่เป็นทั้งแพ่งและอาญาบรรดาบัญชาชนนั้นก็วิ่งมาหาผู้แทนก็เขาว่าอย่างนี้ผู้แทนก็บอกว่าถ้าเขาว่าอย่างนั้นก็ไม่ต้องยกขึ้นเลยไม่ต้องขึ้นทั้งหมดจนกว่าผมจะบอกว่ายกขึ้น ถ้าเขามาจับพวกคุณมาอะไรเขาจะมาปรับพวกคุณมาอะไรคุณอย่เพิ่งให้เขารอผมก่อนถ้าผมติด,ตดประชมุมแล้วคดีเรื่องนี้ต้องถึงศาลผมจะว่าความเองแล้วพวกพ่อแม่พี่น,น้องทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องจ่ายอะไรทั้งหมดแม้แต่ค่ากินไปพักไปกินไปนอนที่บ้านผมนั่นเรื่องวิธีกรรมข้อสารเนื้อค่าทมเนียมค่าอะไรทั้งหมดไม่ต้องจ่าย จ่ายแต่เพียงค่ารถค่าเรือไปบ้านผมเท่านั้นพอไปถึงบ้านผมไปนั่งกินนอนกินอยู่นั้นผมจะว่าคดีฟรีถ้าทุกคนต้องถูกปรับหรือทุกคนต้องติดคู่ติดตารางค่าปรับผมจะเสียค่าปรับให้หรือใครจะต้องติดคู่ติดตารางผมจะติดแทนอีคราวนี้ก็เกิดเป็นไม่เบื่อไม,ไม่เบื่อไม่มากันกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัด <c oughs> ท่านพู้ว่าท่านก็เคร่งครัดตามคำสั่งรัฐบาลฝ่ายนายสว่างก็เคร่งครัดในฐานะที่เป็นผู้แทนรัษดรเพราะว่ารัษฎรเลือกไปเป็นผู้แทนก็ต้องเป็นผู้แทนที่ดีแต่ว่าผู้แทนก็บพราว่าคนนี้จะว่ากันยังไงลูกรักของพ่อน้าน,นี่พูดต่อไปไม่ได้เียแล้ว พอปรากฏว่าคัดเศษจะสุดเอาฟังกันด้านหน้าต่อไปก็แล้วกันนะสำหรับหน้านี้ยุติไว้แต่เพียงเท่านี้